ยี่สิบ บาทแทนที่มันจะไปแล้วไปได้ดีเนี่ย
ค่ะ
มันก็มีหลายเหตุหลายปัจจัย เช่นในเรื่องของการหาทำเลก็มีส่วนนะฮะการหาทำเลเนี่ยบางคนก็
อืม ค่ะ
เห็นเขาทำก็อยากทำตาม คิดว่ามันทำง่าย
ค่ะ
ทุกอย่างง่ายก็จริงนะฮะแต่ถ้าเราไม่รู้เลย ว่าถ้าเจอปัญหานี้แล้วแก้ยังไงอะไรเงี้ยสุดท้ายไปไม่รอดนะครับ
อา
ตรงนี้แหละฮะบริษัทมีความยินดีที่จะส่งเสริมและก็สร้างอาชีพให้กับ
ค่ะ
ผู้ที่สนใจจริงๆนะฮะ เรายินดีให้คำปรึกษาฟรีอยู่แล้วครับถ้าท่านได้ทำเลดี นะเราเชื่อมั่นนะฮะบางทีเดือนเดียวคืนทุนนะ
ค่ะ
ยิ่งถ้าเกิด อีกรูปแบบหนึ่งการป้อนถึงมือ คือไม่ต้องไปตั้งรับนะไม่ต้องไปเปิดร้านมีทุนน้อย หรืองบจำกัดอย่างเงี้ยท่านเชื่อไหมฮะว่ามันมี บุคคลคนหนึ่งที่มีงบแค่ สามหมื่น เอง แต่สามารถมีรายได้เดือนละแสนเขาคืนทุนตั้งแต่เจ็ดวันแรกด้วยซ้ำไป
ค่ะ เขาทำยังไงคะเฮีย
ก็คือ เอาสินค้าที่มีอยู่ในงบที่เขามีจำกัดนี่คือ
ค่ะ
สามหมื่น
ค่ะ
บาทเนี่ยฮะไปเลือกเลือกเลือกในสิ่งที่ว่าว่า หาที่ตัวเป็นพระเอกพระเอกเลย
ค่ะ
นางเอก หรือพระรองไม่ต้องอะไรเงี้ยฮะ ไปสักร้อยตัวอย่างเงี้ยไปถึงตลาดก็เรียกลูกค้ายี่สิบ
ค่ะ อา
ราคาเดียว
อืมๆๆ
เขาสำเร็จได้ฮะ
ค่ะ
นี่นี่นี่ทำกันมาเยอะแล้วนะฮะ
อา
นี่คือกรณี ป้อนถึงมือ
ค่ะ
มันมีอีกแบบหนึ่งก็คือตั้งรับ บางคนก็ไม่สะดวกที่จะไปแบบนั้นใช่ไหมฮะ
อืม
เปิดร้าน
ค่ะ
แน่นอนแหละครับร้านที่ดีทำเลก็สำคัญใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ตรงนี้แหละฮะที่ว่าทำเลดีเนี่ย มีวิธีการเลือกยังไง
ค่ะ
ผมอยากจะยกตัวอย่างนะฮะบางท่านไปเจอทำเล
ค่ะ
แล้วก็ชอบมาเล่าให้ผมฟังเสมอเลยบอกว่าโอ้ตรงนี้เขามีแล้วมีอยู่ตั้งสามเจ้า
อา
ท่านรู้ไหมฮะว่านั่นแหละทำเลดี
อืม
ทำไมผมพูดอย่างนี้
ค่ะ
ทุกท่านเคยไปที่ห้างไปเจอร้านมือถือใช่ไหมฮะ เวลามือถือมันขายขายกันยังไง
ค่ะ
เขาขายเป็นกลุ่มนะ
อา
มือถือทั้งนั้นเลยและขายเหมือนกันหมดเลย
ค่ะ
นี่คือพลังดึงดูดที่พวกเราไม่รู้เลย
อื
คลองถมไปไปหาอะไร
ม ค่ะ
เครื่องใช้ไฟฟ้าในคลองถมแต่ละร้านขายแทบจะเป็นเรื่องเดียวกันเลย
ค่ะ
แต่พลังงานพลังที่มันดึงดูดคนไปมหาศาล
ค่ะ
นั่นแหละคือทำเลดี
อื้อฮือ
นะฮะ
ค่ะ
ส่วนถัดมาก็แน่นอนแหละครับตลาด
ค่ะ
ตลาดประจำ
อา
พวกห้างประสบสินค้าอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
นี่คือผมถือว่าเป็นทำเลเกรด เอ ครับ